โดดลงไปดูให้หน่อยดิ โดดลงไปดูเลยโดดไปเลยโดดไปเลย
พอครับ พอครับ
เฮ้ยใครมีหัวพันให้กูแลกบ้างวะมีแต่คอนแรกอ่ะ
พี่ข้างหลังพี่ตอนนี้น้องข้างหลังพี่
โอ้ยเฮียแล้วถ่ายหัว
อยากขึ้นไปทักทายมันจริงๆว่ะแต่ตัวละครมันไม่ดีพอมันอ่ะ
ไม่ตัวละครยังขึ้นมาเล่นเลยน่ะ
แล้วถ่ายหัว
พอครับพอครับตีผมพอครับมันเล่นห้า
โอเค เยอะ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  นอนไหมวะ เจ็บว่ะ ทำไมยิงเจ็บจังวะ
เราไม่โหดไอ้เหี้ยกูใส่สองชุดเต็มๆมันไม่ร่วง
ไว้ใจเย็นนะเรา
สองเอ็กมันเอาสองเอาซอมบี้มาเอาปืนมาด้วย
ป๊อปให้ล่วง
ปืนอะไร
เฮ้ย
มันเอาปืน ไปมาแล้ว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 ไปไปไป เราต้องขึ้นกับมันนะสองเอ็กอะไม่งั้นเดี๋ยวมันออกตี
ยิงสองเอ็กครับไอ้สองเอ็กสองเอ็กครับ
โดนหลังจิ้มว่ะ
เฮ้ยพี่ชนะ
แล้วใครตีสองเอ็กตีหน่อย
มันโดนรวบแล้วมันโดนรวบแล้ว
ใครตี
มันโดนรวบแล้ว
ขอโทษได้ป่ะ
อันนี้สองเอ็กของตีเขาชนะหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ตีกัน
เดี๋ยว
รู้ได้ไงเปอร์
ผมแอดมิน
นี่เป็นเรื่อง
แอบอ้างนะแอบอ้างนะอันนี้
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อ่ะสองเอ็กที่ไหนวะ
สองเอ็กไปไหนวะสองเอ็กอยู่บันไดแดง
แอดมิน
แอบอ้างไปแอดมิน
แอบอ้าง
สองเอ็กอยู่บันไดแดงแล้ว
สวยมี
ฟ้า
เซิร์ฟเลย
กด F7 แม่ง
พี่
แอบอ้างจริงไอ้เหี้ย
เอาแม่งหน่อยฮัลโหลเรามีพยานทั้งเซิร์ฟ
โอ้
ไปช่วยนั่นไง
สองเบอร์สองเอ็กตีรู้มันปะเนี่ย
นั่นน่ะสองเอ็กเจอแล้วสองเอ็กเจอแล้ว
ข้างบนเขาทำเหี้ยอะไรกันวะ
สองเอ็กโดน
เต็มเลยไอ้เหี้ย
ไม่มึงฟังกูนะปกติกูเห็นแต่ลุงไนท์มา
ดูดิไอ้มายิงพี่ไม่เจ็บเลย
โคตรเยอะอะข้างบนอะ
กระดูกมาแล้ว เคลื่อนที่กันแล้ว
ทำไมต้องเล่นเซตใหญ่
เจ็บอยู่นี่หว่าแต่ก็
เฮ้ยมึงพูดอะไรทั้งหนา
เออไม้ตบปากเลย
บ่นเหี้ย
โดนเลยไอ้สัตว์ขอโทษพี่ขอโทษ
ช่วย กูอยากโดนตบปาก
ไอ้เหี้ยตัวไหนพูดไม่เข้าหู
เข้าแล้ว
พูดไม่เข้าหู
นี่ไงเหี้ยไม่ดับ
สองเอ็กโดด
แอบบอกแอบบอก
เฮ้ย ไปดิเนี่ย
เจ็บเจ็บ
เหี้ยลุงไม้ไม่ดับ
ตาย
จะแตกแล้วน่ะ
สองเอ็กอยู่นะสองเอ็กโดดไปแล้ว
ด้านล่าง
ตัวไหนพูดเขาหูวะขออนุญาตรับศพนะ
ขึ้นมาแล้ว
เหี้ย เหี้ยปืนใหม่ลั่นโคตรไวอ่ะ อาชนะอาชนะอาชนะ
ตามสองเอ็กเราตามสองเอ็กอย่างเดียวเราตามสองเอ็กอย่างเดียว
ด่านฟ้ามีสองตัวไอ้พวกติ๊กรวบอ่ะ
มันโดดโมทิสโมทิสระวังโมทิสยิงหัวตี
กระโดดกระโดดโดด รวบอยู่ด่านฟ้าหมดเลย โดด โดนสองแล้วรวบอ่ะ
เจ็บโคตรเยอะเลยเหี้ย
สองเอ็กเนี่ยเหรอ
เอาล่วง
เฮ้ยมันโดนมันโดนมันโดนพวกมันโดนมากรายการรายการรวบเลยรวบเลยมันโดนรวบมันโดนรวบมันโดนพวกกระดูกรวบ
นัวกันไม่แตกตัว
มันโดนกระดูกยิงเหมือนกันแม่งโคตรเจ็บ
ข้างในสามแม่งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาดิส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้โอ้
ไม่จะตายไงมันสามพันมารวบผม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันจะเอาไอ้สองเอ็กแต่ว่ามันโดนพวกกระดูกเล่นเหมือนกันพวกแม่งเกือบตาย
น้ำมอเตอร์สาม
เมื่อกี้แม่งเข้ามารวบผมเฉยเลย
แตกน้ำมอเตอร์สามมอเตอร์สาม ไอ้ยูทำไมเพื่อนเราทำไมพี่ก็ไม่ออกเพื่อน
ทำคลิปชิลแล้วเพราะว่ามีพวกกระดูกมาด้วย
ไปไปไป
เลโก้เลโก้ เฮ้ยโอ๊ยเฮ้ย
เชี่ยแม่งมั่วตัวจัด
พี่กับตายโมทิสยิงหลัง
ไหนจะตายถอยจะตาย
สองเอ็กสองเอ็กโดนสองเอ็กโดนรวบ
ใหม่ละกันนี่เนี่ย
พี่กับตายยังไง
กูรู้มึงกูหน่อย
ไอ้เหี้ยโดนต่อยยิงจะตายลงมาซักกูลงเขา
ติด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 ไอ้เหี้ย
สองเอ็กโดนแล้วนะ ช่วยดิช่วยดิ
แตกแล้วน่ะ
เจ็บโมทิสอ่ะโมทิสอ่ะ พี่จะตายพี่จะตายช่วยหน่อย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
พี่ตายแน่
โอ้ยเหี้ยเลือดถ่ายพวบเลยอ่ะ
รถอยู่รถอยู่
ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วหนีอย่างเดียวแล้ว
ถอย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 
กูหลงผิดช่องไอ้เหี้ย
สองเอ็กอยู่ห้องวัด
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นของอ่ะ
ได้36ได้36อ่ะเอดีเอดีอ่ะ
สองเอ็กขึ้นไปแล้วขึ้นไปโดนรวบสองเอ็กขึ้นไปโดนรวบแล้ว
อยู่นิ่งอย่ายิงเออ
ดูดิ
ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรอ่ะชั้นสองอ่ะ
โมซิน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 โอ้ยกระตุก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 
มันเอาเองมันเอาเอง
ไอ้เหี้ย
36 36 36
36 36ตัวตี
เอ้ย
ตีมันนัว
34 34
34ตีแล้วตีแล้วตัวตีมันนัวไปไม่อยู่
เพื่อนตายเฮ้ยอันเถอะเฮ้ยสองเอ็กโดนปิดแล้วสองเอ็กโดนปิดแล้วดูดิ
เดี๋ยวผมจะขึ้นยังไงอ่ะติดติด
36 ด้วย36ด้วย
ติดติด
โอ้ยเอ้ยใครวิ่งหน้าตัดหน้ากูเนี่ยใครวะเนี่ย
ชั้นสองเห็นไหมชั้นสองรถลงมาชั้นสองใต้ตีน ห้องหน้าน้อยหน้าน้อยหน้าน้อยอะไรวะเนี่ย
จะไปหาสองเอ็กไงวะพาขึ้นไปหาสองเอ็กป่ะ
ยากอยู่อ่ะ
ผมตีถูกปะเนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้
มีที่ตั้งโทรศัพท์ไหมวะ
พี่ขึ้นหาสองเอ็กแล้ว
ยันได้
เต็มเต็มเลย
สองเอ็กออกไปแล้วเนี่ย นี่ไงสองเอ็กเจอแล้วสองเอ็กเจอแล้ว
ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
เฮ้ย1,000 2,000จะตาย2,000จะตาย2 X ยิง2 X ยิง
โอ้ยเฮียแม่งสวนผม
เอ็กเป็นประตู
เฮ้ยโมซี่2กระบอกโมซี่2กระบอกอะไรแดงกระบอกหนึ่ง
วัดอันตรายเลย
โคตรโหดโคตรอันตราย
2 X เกือบตาย
แกงแมคโคร
เยอะไก่
ไม่ใช่
ยิงไก่
สองโอ้2 X เลือดแทบไม่ลดเลยแล้วเราจะได้2 X ป่าวะ
น่าจะยากอยู่อ่ะ ยูอามันถือ
เฮ้ยที่ชั้นสามเต็มเลยชั้นสามชั้นสามเจ๊เต็มเลย
ของเฮียแตกจ้า
ที่ขึ้นมาแล้วชั้นสามอ่ะ
เฮ้ยเฮียตก
อยากล่องหนีไปเก็บของ
อุ้ยอุ้ยพี่โดนรวบพี่โดนรวบเกือบตายเฮีย
ถ้าเปิด
มันไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่อ่ะถ้าแม่งรวบเราแม่งตายแล้ว
รวบเลย1,500พี่อ่ะ
เจ๊ไก่วิ่งเต็ม
ตีแม่งยิงโคตรแรงเขาบอกเลยโดนทีนึงอ่ะ
2 X เหรอทีนี้นะ
เต้
ยิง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 เราเป็นคนนี้กันยิงยิงยิง
เต้เต้เต้
น่าจะเคลียร์เด็กอ่ะ
ใครที่กูหลังเล็กกับกู
กูหำแดง
ขึ้นมาชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่
กูหลังเล็ก
ยังไม่โผล่
ไอ้ไม่แตกไม่แตกไอ้ไม่แตกชั้นสาม
เฮ้ยยังไม่โผล่มันเล่นปืนอะไรวะ
ไอ้หมัดจะตายไอ้หมัดจะตาย
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยมาชั้นสองชั้นสอง
เจ๊ไก่
โดน
โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดไหลควบเลยไอ้เหี้ยหมัดไฟมันก็ไม่มี damage เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่มันยิงกูหายเป็นท่อเลย
นี่2 X โดนโมติน
กันพี่อ่ะสวนดิสวนดิ
เนี่ยเหรอ
สวนที่กูตก
มัน
เหมือนไอ้เหี้ยเกือบตาย
มันไม่
โอ้ไม่ตายเฮียชนะไม่ตาย
อยู่ชั้นสองตอนนี้เร็วๆ
เราตีผิดฝั่งปะวะตีกับ2 X แม่2 X ก็ไม่ได้
สองเอ็กมันเล่นดูดมันเล่นดูดพี่
ชั้นสามอยู่หลัง
ถ้าเราตีกับพวกอาเจนะเราก็ไม่โดนมันยิงไงเราก็จะโดนแค่คนเดียว
ห้องขวา
แล้วก็ไปห้อง
ก็จริงแต่เขามาเยอะเด็
ไอ้ที่มันยิงตายเยอะไม่พอไรแม่งดูดด้วย
ห้องเก้าดิ
เก้าส่งไหน
ใช่ใช่
เจมโคบอกเล่นพอ3,000เล่น
ใครมันเอาบี
เต็มอิ่มเต็มเลย
อยู่ฝั่งโน้นมาเลยอ่ะ
ยิงโหดยิงกันไอ้เหี้ยคุณไก่นี่
โอ้ยแม่มันในกลางเยอะ
คุณค้าง
เฮียตี้มันอ่ะมันดักชั้นสี่
ดูเลือดสองเองไม่แทบไม่ค่อยลดเลยเฮ้ย
นี่ไม่ค่อยลดจะแตกกันอ่ะ
วัดมีแตกนะโดนในพวกโครงกระดูกอ่ะ
ไม่จากตอนนี้ชั้นสองตอนนี้สอง
จะตายเพราะโครงกระดูกอ่ะ
ใช่ใช่
โดนตี้พี่อาร์
พี่เห็นเยอะแบงกิ้งทำไมเลือด2 X ไม่ค่อยลดเลยตอนที่พี่ดูอ่ะ
ไอ้พวกโครงกระดูกมันยิงแรงมากเลยอ่ะ
เจ็บ
ว่าแม่งบวก damage เพิ่มแน่เลยเว้ย
พี่ต้องยิงอ่ะแล้วพี่ก็แตก
ดูดิดูเลือดนะแต่ดูเลือดนะ2 X ขึ้นไปแล้ว
มันหายเป็นข้อ
ครับผมไม่ได้ขึ้นเลยพี่แบก้าเลยของใหญ่เขาเล่นกันสนั่นเลยพี่อะไร
แต่ไอ้พวกนั้นอ่ะไม่น่าจะมาเล็งไอ้2 X มันน่าจะมาเล็งอาสุนะไอ้พวกนั้นอ่ะ
พี่อะไรมาอ๋อพัน
สองเองสองหมด
ไป ตาม2x ตาม2x
กันหนีแล้วตอนนี้
เราก็แบบลูกไก่อ่ะถูกไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนที่
กูนี่แม่เล้าบอก
อ๋อเหรอจริง
ไอ้เหี้ยทุกปีนะไปสัตว์สามร้อยแตก เก็บแม่งไอ้เหี้ยไว้เลย
ปัญญา
ลุงนายลุงนายหยอกเล่นนาย
แบบว่า
โมซิสมีสองตัวสองกระบอกนะฝั่งละกระบอกเลย
ขึ้น
ยิงหาพ่อพี่
ไม่อยากมีไฟลูกกะหรี่ลำกำ
ไอ้รุ่นใหญ่
หัวกูเซ็ตเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมันโดดมันรวบกูไอ้เหี้ย
แตกเลย
เซ็ต50
แตกเหรอ
เฮ้ย
แตก
2x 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 เกือบตาย
โอ้ยกูจะตาย
นี่นี่เอาดิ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 
กูจะตายกูจะตาย
ตัวเดียว
เหี้ยเอ้ย
เอ้ยไอ้วีเอจะแตกโอ้โหไอ้เหี้ยกูโดน
เองเอาพกมาจิ้มมันเลยปะเอาพกมาจิ้มมันเลยปะ
ไม่ได้เอามา
เองเอาอะไรมาบ้างอะเอาบ้างเอาบ้างจิ้มปะ
เอา แค่เอ็มคีเอาแค่เอ็มคีมา
ตีเลยตีเลย
ไอ้เหี้ย
มี2,000ปะมี2,000ปะที่อยากจิ้มปะ
แรกเร็ว
ตีละตีละตีละ
โอ้ยเหี้ย40 คนอ่ะ
ถ้าเราเอามาช่วย 2x พี่ว่าไหวปะ
เออไหวเขายืน
มีปะล่ะเองมีให้ยืมปะล่ะ
โหผมไม่มีผมอยู่กับไอ้ไอ้อะไอ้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 อยู่ไหนอะ
เนี่ยไม่ได้อยู่ใน list เพราะคนเยอะ
เอ้า
เฮ้ยนั่นอยู่หน้าตึก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเอาไปเล่นอะเหลือแต่ไอยูอาร์
UR โอ้โหแพ้
ไออาร์แตกไม่ทดเลยอะเอาบอกไว้ก่อนเลย
ยูอาร์
อุ้ยเชี่ยมาไล่พี่มาไล่พี่
ตีมาพี่เลข35
ขึ้นได้อยู่วะขึ้นได้อยู่วะขึ้นได้อยู่วะ
36 36
ตีเยอะเขาจะไม่เล่นเลย
ตอนนี้2 เอ็กเลื่อนเหลือครึ่งตัว
ขึ้นขึ้นได้ปะ
2x 2x มาเรียกแล้ว 2x มาเรียกแล้วเรียกพี่ขึ้นแล้วเนี่ยทีมแม่งรอนี่ไงเจอแล้วเนี่ยเอาดิ
ตอนนี้2 เอ็กปั๊มยาวแล้วเอาดิ
โมซิสโมซิสโมซิสจะตายโมซิสจะตาย
โอ้โหมันติดห้องไหนเหี้ย
พี่โดนโมซิสหลังช่วยหน่อย
ผมโดนผมโดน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 
ไอ้ไก่เหี้ยติดห้อง
ปิด ห้องปิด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 ห้อง
แต่แน่2 เอ็กแต่แน่
รอดรอดอยู่
ไอ้ไก่
จะตาย
อย่างเหี้ยไก่ติดห้อง
หาตัวอยู่หาตัวจ้องมอง
ตายอีกหนึ่ง
นี่ใครแตกตอนนี้2 เอ็กปั๊มยาวแล้วครึ่งหลอดไอ้2 เอ็กนั่งอยู่ชั้น2
เฮ้ยไม่ได้
สามห้อง
ตายปะปิด 2x นี่
เฮ้ย
เฮ้ยโมซิสที่หลังนะ
2,000แตก
2,000แตก2,000แตก
2,000แตก2,000แตกเห็นกระเป๋าอยู่เมื่อกี้
อาตุนะแตก
จะตายเหี้ยรูดหน้าโซน
อะไรอ่ะ
เป็นไงอาตุนะยังไม่ไหว
เอาออกไปดิเฮียรออะไรกันอ่ะ
มึงไม่ด่าเขาทำไมโปรโมท
2x ลงมาแล้ว
นี่ไง 2x ไปแล้วตีไปดิตีไปดิตีไปดิ
ไปค้างอยู่ข้างนอกแล้วของกูหายอ่ะ
ตี 2x ไปดิ
เฮ้ยเฮียต่อเอ็กเกิดไหนวะเกิดนอก
นี่ไงตีดินี่ไงเราแล้วไปดิ
ยังมาโคที่มาดิ
2x ขึ้นมาแล้ว
ไปยังเอายัง 2x เอาแล้ว
2x ขึ้นมา
กูกด F7 ดูเลือดเลยรอวิ่งเก็บของเลยไปดิไปดิไปดิ
ลุงไม้8,000ขึ้นไปนะลุงไม้
ไม่ใส่2,000ด้วย
ผมใส่1,500
เอา 2x เอา2,000มาเล่นตายง่ายแล้วทีเนี้ยเก็บหัวตัวก่อนเลย
ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ไปพันแตกเก็บ
เฮ้ยเอาพันแตก
พันเก่าพันเก่า
ไอ้เฮียไม่ได้ปืน
เมลอนเมลอนเลย
เพื่อนถามว่าได้อะไรบ้าง
ผมยิงได้พี่
อยู่ด้วยกัน
มันเล่นแบบมันกันรู้
เอาเอกยิงได้ไม่ใช่เหรอ
พันก็เหมือนมดไปสู้ยักษ์อ่ะ
จริงพี่พี่ว่าไงผมว่าไง
7,000เองเลขอะไรนะ
ติดที่อะไรอ่ะ
ตาย
เฮ้ยอะไรตายอ่ะเอา150ไอ้ที่อ่ะ ตกใจหมด
ไปมาแล้วขึ้นมาแล้วเอาขึ้นมาแล้วตัวไก่ขึ้นมาดู
สามเม็ดลั่นคนรัวแต่ว่าลูกกระจายไปหน่อยวะ
ไม่ตายหรอกพวกเนี่ยปืน
มาพี่สองเอ็ก
ไปหาหนึ่งว่ะ
ไปไหน
2x
ไม่ไหวเลย
เขาไป1-1
พี่สองเขาไป
เยส
แต่ชนะไปเลยเนี่ย
2x อะเอา2,000ไปยิงกันไปดิ
โอ้ยเหี้ยสอง
ปืนอ่ะ
ก็เล่นปืนพกไง 2x น่าจะยอมให้อยู่มั้ง
โดดเลย
เอ็งจะไปไหมเนี่ย ไปเอาไหนแชร์จอดีแชร์จอดิดูด้วยดูด้วย
ชนะไปแล้วเหรอ
ดู
เออเดี๋ยว
ไปดิ